สถานการณ์โควิด -19 ทำให้ประชาชนหลายคนกังวลเรื่องคุณภาพของน้ำประปาที่อาจปะปนสิ่งสกปรก นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมท.2 ยืนยันว่าน้ำของน้ำประปาส่วนภูมิภาคยังคงคุณภาพเหมือนเดิมด้วยมาตรฐานผ่านการรับรองจาก WHO ครับ
โดยเฉพาะเรื่อง WHO เนี่ยน้ำมีมาตรฐานตามที่องค์การอนามัยโลกกำหนด อันนี้ยืนยันไว้ก่อนแล้วว่าการประปาของส่วนภูมิภาคเราเนี่ยทุกที่เนี่ยจะมีมาตรฐานตรงกันหมดเพราะว่าระบบการกรองเนี่ยเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะครับ ท่านมท.2 สั่งการกำชับเจ้าหน้าที่ของการประปาส่วนภูมิภาคให้เข้มงวดตรวจสอบคุณภาพน้ำให้มากยิ่งขึ้นครับ
เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของแหล่งน้ำต่างๆคนอาจจะมีความกังวลว่า น้ำอาจจะมีปนเปื้อนไหมอะไรประมาณนี้เป็นความรู้สึกนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาพุทที่ออกมาของการประปาเนี่ยเหมือนเดิมน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยได้มาตรฐานตามที่องค์การอนามัยโลกกำหนด
ไม่เฉพาะด้านคุณภาพนายสมบูรณ์สุนันทพงศักดิ์ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคบอกว่าด้านบริการก็ผ่านมาตรฐานของ ISO ครับ
เรานำ ISO 245 24510 กับ 24512 ซึ่งเน้นปรับปรุงคุณภาพในเชิงของการให้บริการนะครับ แล้วก็ตัว 24528 ซึ่งเน้นในการลดน้ำสูญเสียตามมาตรฐานของ ISO อยากจะเคลมด้วยซ้ำไปว่าเราเป็นเจ้าแรกนะครับที่นำ ISO 3 ตัวนี้เข้ามาใช้ อย่างตัว ISO 24528 นี้ปี 2021 เองนะที่เพิ่งออกมาครับ
เตรียมนำร่อง 5 สาขาก่อนจะขยายให้ครอบคลุมทั้ง 234 สาขาทั่วประเทศครับ ISO คือองค์การระหว่างประเทศที่ออกมาตรฐานด้านต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจและอุตสาหกรรมผ่าน ISO ถือว่าผ่านมาตรฐานระดับโลกเลยนะครับ ปี 2565 การประปาส่วนภูมิภาค Forward ขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวไปข้างหน้านะครับ